SAAB เป็นบริษัทด้านการบิน อวกาศ และการป้องกันประเทศของสวีเดน นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนถึงปัจจุบัน SAAB ได้พัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศมากมาย เช่น ขีปนาวุธ อากาศยานไร้คนขับ และเครื่องบินรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาเครื่องบินรบของ SAAB SAAB ได้รับการยกย่องและมีชื่อเสียงอย่างมาก ในฐานะผู้พัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้ามากที่สุดเจ้าหนึ่งของโลก Saab 35 Draken เป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นเครื่องยนต์ไอพ่น ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ยุค 1950 มันถูกออกแบบโดยหลักการออกแบบใหม่ เพื่อให้บินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ดี มีปีกแบบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ไม่มีแผนหางระดับ โดยนักออกแบบได้ใช้บางส่วนของปีกทำหน้าที่แทนแผนหางระดับ ทำให้มันเป็นเครื่องบินที่ดูล้ำยุค แตกต่างจากเครื่องบินรบในยุคเดียวกันรุ่นอื่นอย่างชัดเจน แต่กลับดูเรียบง่ายอย่างประหลาด การออกแบบที่ไม่ธรรมดาทำให้ Saab 35 Draken ประสบความสำเร็จอย่างมาก และทำลายสถิติหลายประการเช่น เป็นเครื่องบินแบบแรกที่สร้างในยุโรปตะวันตก ที่สามารถเอาชนะความเร็วเสียงได้ เป็นเครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียงเต็มรูปแบบลำแรกที่ถูกนำเข้าประจำการในยุโรปตะวันตก เป็นเครื่องบินที่สร้างในยุโรปตะวันตกแบบแรกที่สามารถบินด้วยความเร็วสูงมากกว่า 2 มัคได้ และบางสื่อยังยกย่องให้ Saab 35 Draken เป็นเครื่องบินขับไล่ยุค 1960 ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุโรป Saab 35 Draken ใช้นักบินหนึ่งนายในการทำการบิน ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตพร้อมสันดาปท้ายจำนวนหนึ่งเครื่องยนต์ ให้กำลังสูงสุด 17,600 ปอนด์ บินได้ด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีวิสัยบินไกล 2,700 กิโลเมตร มีจุดแข็ง 6 จุด ติดตั้งได้ทั้งจรวดขนาด 75 และ 135 มิลลิเมตร ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ RB-24 RB-27 RB-28 และระเบิดอีกหลากหลายชนิด Saab 37 Viggen เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ยุค 1950 บินครั้งแรกในยุค 1960 และนำเข้าประจำการในยุค 1970 มันเป็นเครื่องบินที่มีบทบาทที่หลากหลาย หลักการออกแบบหลายๆ อย่างของ Viggen มีความคล้ายคลึงกับ Draken พอสมควร มันเป็นเครื่องบินปีกสามเหลี่ยมไม่มีแผ่นหางระดับ และโดดเด่นด้วยการติดตั้งปีกขนาดเล็กไว้ทางด้านหน้า ซึ่งถูกเรียกว่าคานาด มันมีหน้าที่ในการเพิ่มแรงยกและความคล่องแคล่วให้กับเครื่องบิน ทำให้ Viggen ต้องการระยะทางในการขึ้นบินเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น นักออกแบบได้ออกแบบ Viggen เช่นนี้ เพื่อเป็นหลักประกันว่า Viggen จะยังคงสามารถทำการขึ้นบินได้ แม้ว่าสนามบินจะถูกทำลายไปบางส่วน Saab ยังคงประสบความสำเร็จในการสร้าง Viggen มันถูกยอมรับในฐานะเครื่องบินรบที่มีความก้าวหน้าทางด้านอากาศพลศาสตร์มากที่สุดในยุคนั้น Saab 37 Viggen ใช้นักบินหนึ่งนายในการทำการบิน ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนพร้อมสันดาปท้าย ที่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตของ Draken จำนวน1เครื่องยนต์ ให้กำลังสูงสุด 16,200 ปอนด์ สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีจุดแข็ง 9 จุด รองรับน้ำหนักอาวุธเป็นน้ำหนักรวมได้มากถึง 7,000 กิโลกรัม สำหรับใช้ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ RB-99 RB-71 ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำแบบ RB-04 RB-05 เป็นต้น Saab JAS 39 Gripen เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ท้ายยุค 1970 บินครั้งแรกในยุค 1980 และนำเข้าประจำการในกลางยุค 1990 มันเป็นเครื่องบินขับไล่หลากบทบาท ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อนำมาประจำการทดแทนเครื่องบินรบรุ่นเก่า ที่รับใช้กองทัพอากาศสวีเดนมาอย่างยาวนาน Gripen ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้ความต้องการเครื่องบินรบขนาดเล็ก ที่สามารถใช้ถนนสาธารณะในการขึ้นบินและลงจอดได้ของกองทัพอากาศสวีเดน Gripen ยังคงมีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายกับเครื่องบินรบรุ่นเก่าของสวีเดน เพียงแต่มีขนาดเล็กกว่าและมีน้ำหนักที่เบากว่า มันเป็นเครื่องบินปีกสามเหลี่ยมไม่มีแผ่นหางระดับ มีการติดตั้งปีกขนาดเล็กทางด้านหน้า เพื่อเพิ่มแรงยกและความคล่องแคล่วให้กับเครื่องบิน ด้วยขนาดที่เล็กและน้ำหนักที่เบา และมีการติดตั้งคานาดทำให้เครื่องบินมีแรงยกมากขึ้น ทำให้ Gripen สามารถขึ้นบินได้แม้ว่าสนามบินจะถูกทำลาย โดยการใช้ถนนสาธารณะเป็นทางวิ่ง และใช้ระยะทางในการทำความเร็วเพื่อขึ้นบินเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้น Gripen ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปี โดยรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของ Gripen ก็คือ JAS 39 EF ที่มีขนาดใหญ่กว่ารุ่นก่อน มีระบบการบินใหม่และเครื่องยนต์ใหม่ Saab JAS 39 Gripen ใช้นักบิน 1-2 นายในการทำการบิน ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนพร้อมสันดาปท้าย 1 เครื่องยนต์ ให้กำลังสูงสุด 13,900 ปอนด์ สามารถทำการบินด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีวิสัยบินไกล 4,000 กิโลเมตร มีจุด hardpoint มากถึง 10 จุด สามารถแบกอาวุธเป็นน้ำหนักรวมได้มากถึง 7,200 กิโลกรัม อาทิเช่น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ AIM-9 Meteor IRIS-T เป็นต้น